คือตาฝรั่งแถลูกครึ่งอยู่บอกล่ะ
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งบ่โอ้พอ
ลูกไทยนี่ล่ะ
พ่ออิสราเอล เป็นลูกของหัวเลครับ
โตปูดำลายเสือครับดำแดง อ่า เป็นลูกชาเล่นี่เนาะลูกแม่เล่
อันนี้
อ่า
อันนี้เชื่อยี่สิบห้าครับ
เล่ยี่ห้า ตัวนี้ออกเล่มัน
แล้วก็อันนี้
เปิดเปิดเท่าไหร่บักละเปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่ห้องเท่าไหร่
หัวแดงสมปีปัตเตอร์ ห้องหัวเล่ห้องสามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดเนาะลูกตัวผู้ ต่อได้บ่
มองขายสามสิบ ต่อได้ครับ
ต่อได้ มองขายสามสิบห้านี่บอกเขามองขาย <laughs> เอาแล้วก็ ลูกตัวผู้
ครับอันนี้อันนี้สมปิดปัตเตอร์ครับ อันนี้ผสม
หมายถึงตัวน้อยนี่บ่หรือหรือจังใดหรือในท้อง
ว่าตัวแม่นี่ตัวน้อยนี่ครับ
ตัวน้อยนี่บ่ลูกบีบมาสเตอร์บ่นี่
ครับ
ได้ยักเดือนละบักลาตัวนี้
ได้ประมาณ เอ็ดสองเดือนครับ
สิประมาณสองเดือนลูกบีบมาสเตอร์
ครับ
มีใบมีหลอดเพิ่นบ่เอกสารเพิ่นมีบ่ตัวนี้
บอครับ
บ่มี ลูกอ่าบามันบีบมาสเตอร์ครับพี่น้องสิประมาณ เดือนกว่าสองเดือนประมาณนี้ล่ะ สิประมาณลูกที่สองครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ละบักลาคมนี่ลูกบีบนี่ลูกตัวผู้ ห้องเท่าไหร่
ประมาณห้องประมาณสามสิบหกครับ
สามสิบหก
ครับ
ต่อได้บ่
ต่อได้ครับ
เท่าไหร่มองขายตัวนี้
หมองขายอันนี้อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ครับ
โอ้คือรถได้หลายแท้ เฮ้ยคักแต่พี่น้อง <laughs> เอ้า บ่เห็นความสูงเพิ่นตัวนี้ เอ้า
ลุกไหม
มีเบอร์โทรเพิ่นบ่ล่ะบักละมีโอ้มี แม่เพิ่นสูงเท่าใดฮู้จักบ่ได้วัดความสูงจักเทื่ออยู่บ่
บอครับเสียให้มันลุกครับ
เอ้าไล่ลุกสิลุกอยู่บ่มื้อนี้
ลุกไหม
เอ้าบ่ลุกก็บ่ลุกให้มันนอนอยู่หั่นล่ะบักละสูงก็สิประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ นี่ล่ะประมาณนี่ล่ะพี่น้องนอนอยู่นี่
ขายละลูก
ขายแล้ว อ๋อแต่เสียดายแท้ลูกเบียบ ขายเท่าใดล่ะพ่อ
ขายสามสิบหกครับ
สามสิบหกเนาะเนี่ยอันหลานคือว่าสิขายสามสิบเอ็ดสันว่า <laughs>
ขายรถครับ
ขายรถโอ้โห
โอ้สามสิบเอ็ด
หัวใจเห็นเออคมนี่ผมขายสามสิบเอ็ดนะ
พูดลูกมันพูด
โอ้สุดยอดครับห้อยน้อย มีเบอร์โทรบ่ล่ะบัดนี้บักละ เบอร์โทรบ่มี
นี่ครับเบอร์โทรคุณพ่อใหญ่
เอาถามเบอร์โทรตาดูเออปูดูบักละ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าห้า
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 หนึ่งสามแปดสอง
หนึ่งสามแปดสอง
หนึ่งสามแปดสองน้องหยังครับซื้อบักละ
น้องกัปตันครับ
น้องกัปตันเนาะทั้งบ้านผือเนาะอ่าทั้งบ้านเราเจริญศิลป์ครับพี่น้องเอ้าขอบใจหลายบักละ
ครับ
สุดยอดสุดยอดครับห้อยน้อยมื้อนี้ก็ได้อ่ากำลังมาฝึกงานครับเดี๋ยวจังน้อยก็เก่งครับพี่น้อง แวว มีแววมาทางนี้ หลายครับ จังน้อยก็อนาคตห้อยใหญ่แหละครับนี่
อันมื้อใดค่าแล้วบ่เด้อ
ตาคืออัน คือตาฝรั่งแถลูกครึ่งอยู่บอกล่ะ
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งบ่โอ้พอ
ลูกไทยนี่ล่ะ
พ่ออิสราเอล
<laughs>
<laughs> เว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเด้อ
พอไปเฮ็ดงาน
พ่อไปเฮ็ดงาน
โอ้พอเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลเอ้า
ครับ
เป็นจังไดพอ
บ่ได้เป็นจั่งใด
ปลอดภัยอยู่บ่
ปลอดภัยครับเพิ่นอยู่ภาคกลางครับ
เออ บ่บ่มีอันเขาสู้รบกันตัว
บ่ครับเพราะอีพ่ออยู่ภาคกลางครับ
เอ อใครอยู่ ครับ
เราไปยิงกันไกลแล้วครับ
ครับขึ้นฮอดพ่ออยู่บ่ อยากให้พ่อมาอยู่บ่
อยากครับ
อยากให้พ่อมาพ่อสิมาอยู่บ่ล่ะ
ค่ะอีพ่อว่าครับมันหนักนักเพิ่นสิกลับมา
อืมตอนนี้ยังพอสู้อยู่อยู่ซะก่อน พ่อไปได้โดนปานใดล่ะ
ไปได้ตั้งแต่ อยู่อยู่อนุบาล
ห้าปีแล้ว
ห้าปี
ปีแล้วครับ ตั้งแต่อยู่อนุบาลครับ
โอ้เดี๋ยวนี้อยู่ปอใด
ปสามครับ
ปสาม ได้เงิน ได้เงินหลายล้านแล้ว รวยแล้ว <laughs> อ๋อลูกครึ่งว่าซั่นลูกครึ่งอิสราเอลไทยว่าซั่นวะ <laughs> ลูกครึ่งครับว่าซั่นถามโอ้ยจะแม่นเว้าเป็น <laughs>
คือบ่มียามบ้านเนี่ยล่ะ
ฮะ
น้องน้อง
คือบ่มียามบ้านเนี่ยล่ะ
บ่มีค่าเครื่องบิน
น้องกัปตันครับอ๋อสุดยอดครับสุดยอด